ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลในภาคใต้ของไทยนะครับก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนไทยทั้งในและนอกพื้นที่มีความมั่นคงทางอาหารนะครับตัวอย่างเช่นชาวบ้านที่อ่าวจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาที่หาอยู่หากินกับทะเลมาหลายชั่วอายุคนครับจนกระทั่งมาเกิดโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เปลี่ยนสภาพพื้นที่ให้กลายเป็นเขตอุตสาหกรรม ชาวบ้านที่นั่นเห็นว่าอาจจะหมายถึงต้องแลกกับการสูญเสียพื้นที่แหล่งอาหารทะเลของคนทั้งประเทศครับติดตามจากนักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชนจังหวัดสงขลาครับ
แม้จะนะจะเป็นเพียงอำเภอเล็กๆของจังหวัดสงขลา แต่เพราะพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตลอดความยาวกว่า 30 กิโลเมตร พื้นที่เล็กๆแห่งนี้จึงสามารถเป็นแหล่งผลิตอาหารที่เลี้ยงคนได้ทั้งจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง และยังมีการส่งออกไปยังประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และมาเลเซีย
ดาวได้รู้คือแก่ส่งออก ของสวนของเงิน คือกรุงเทพ จีนเกาหลีญี่ปุ่น มาเล
คนในชุมชนชายฝั่งทะเล 8 หมู่บ้านของตำบลนาทับ ตำบลตลิ่งชัน ตำบลสะกอม รวมกันทำข้อมูล พบว่าทะเลที่นี่สร้างรายได้ให้ชาวประมงเฉลี่ยวันละ 1,000 บาท เกิดการจ้างงาน 900 กว่าคนในพื้นที่ มีรายได้รวมต่อปีกว่า 200 ล้านบาท และยังสร้างอาชีพต่อเนื่องมากมาย เช่นการค้าขาย การรับซื้อสัตว์น้ำส่งพ่อค้า การแปรรูปสัตว์น้ำ นับว่าเป็นเศรษฐกิจชุมชนที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ก็ได้มากก็มาขายเราถึงกับเราไปขายตัวทุกร้านนี่แหละไปขายในร้าน แต่ก็ของ ได้ของสดๆอันคนชอบซื้อกินแล้วของเราเพราะว่าลูกค้าประจำเขาก็รู้ของเรามันของสด แต่เขาออกมาก็จะมาซื้อของเราฟรี คนก็ได้กินของสดๆนี่แหละก็ได้ก็จะดีว่าเขาได้กินของเจียยา เราก็ชอบกันขายไปขายวันได้วันนี้ไปขายวันนี้ก็หมดเลย เพื่อไม่เคยเหลือรับเลยขาย
แต่วันนี้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลของจะนะ กำลังถูกทำให้กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมตามยุทธศาสตร์แผนพัฒนาภาคใต้ โดยมีโครงการท่าเรือน้ำลึกสงขลาแห่งที่2จะสร้างในพื้นที่ตำบลนาทับ โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมและรับรู้ในเรื่องนี้น้อยมาก พวกเราชาวชุมชนคนจะนะรู้ดีว่าทะเลแห่งนี้ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่คนพื้นที่เท่านั้น แต่เป็นทะเลที่มีความสำคัญกับคนทั้งประเทศ เราจึงจะพยายามช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูให้ท้องทะเลแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตอาหารของคนทั้งประเทศตลอดไป ขวัญฤทัยปานนุย นักข่าวพลเมือง ศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน รายงาน